မင်္ဂလာပါပိတိုင်းထောင်ပါကြိုဆိုပါနေရှင်ဆယ်လီအကြောင့်ငှက်နေ Food Vlog မြောက်ကူတင်ဆက်ပေးမှသည်လို့ channel လေးကို like and subscribe လို့ထားပေးကြပါအောင်ရှင်အလုံးမင်္ဂလာပါတဲလီတို့ရဲ့ထမင်းစားမဲ့ကြာဒါကတော့ထမင်းနော်တဲလီနော်ဘယ်ကံလေးมาထည့်ထားလေးထမင်းစားမှာတော့ဗာမမရှိဘူးတဲလီ งาจิตตานะเถอะมีซ้ามะเนาะเตเลเนาะงาจิตตานะบุเนะถมิเนะแหน่บิ๊ด้อซ้ามะเตเลซาบุจ่าละเตเลรุ้ยอาม่าพ่อม่าตุบ่าม่าไม่สิบุซุดีโลมื้อขณะขณะซาพี่เด้เนาะกุเตเลดูเนาะอัยันเน่มาซากองเน่กุเตเลงาจิตตากะด้อดากะด้ออติ่นซา ng าจิตตาน้อเตเลเนาะเข้าซาโยมแม่ซารุญาดิอัยันเน่มาหมูเย่ตะบุ่ต่ำปะหยาดิไม่สิบุอะเตเลย่ะอะไรจ้าวต่ำปะหยาดิ มาเช็มาเช็ดอาบุตรนี่ยดีะรอีกแ้วก็บอกว่าอันนี้อันนี้นาที่ตานีัวย่งาทตาามันเกตตยาดีนี่ยตำยาเย็นเนี่ยเียเที่ยชบีราตด็แ่เสิวเนาะาาที่อย่ก็เปเลยาสาบูจาอะไรกไม่ติดเด็เลยเมียกิงกาเนี่ยเเย ตอยว่ามันียาตอยวามันียาเดตรนงมนียเดไปทีบูยีจีเดาายมาดีฮาสายมาโคามา่เข้ารู้เดไปทีบูไอยีจีโแกูเตดูอีเนาะมาปูมาดอกาเเสียเตดไปทีบูยจีเด็ดม่จีมียูพ่ายเสกลงซารูยาเดดกูเดูนี่ัรอเจ้ตัวนีอ่ะเดดูอ เดีตัวนี้แช่แม่จาามาบุมาอชิโตะอเตโดเล่ยากีาพี่กะเหรี่ยอนนี้มาสเตก็โงาเทไรเนี่ยสุดที่บานน้งชายจะก้อนเนาะนักตาดอ้เนี่ยวยปปบมใชสิ่นยข้าฟ้ายเียอยังสักก้อนะซาจาบ่าว ทำไไม่ซื้อบุ๊กสอวนยนที่เรอมีสัดส่วนเยอะเลอยังไมี่นะเจ้าตัวนายอะไร nhỏ ui mùi ăn đi mà chúng ta nè lâu thì ăn muối đã có rồi. Hứa hai mươi hạt.

Ha. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Cái เขาที่ตาหยันวูดแลลซารุยาเด็มันวูดแน่แหลซารุยาเด็เต็มนี่ดูเมาแม่มันดูดมันดแซายเร็ดต้ 前面的卡车啥的,的,的，爸爸推着车满路走，在那边屁股一挤的。<Hey. S 1> 哎。还不对称。嗯。告别。 thank you باز ရှုဒာပဒိုင်ကိုကျေးဇူးတင်ပါရစေ။နောက်ဗီဒီယိုမှာပြန်တွေ့ကြမယ်နော်။ဘိုင်ဘိုင်။